หาภาคสาม มันได้มาถึงมัน จัก เราควรเอาดู เอาดู
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีไอ้น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม วันนี้เข้าป่ามาหาหน่อไม้ครับ หาแหนงหน่อไม้ ยังบ่แม่นแหนงหน่อไม้ไฟดอก เพราะว่าไฟยังบ่ไหม้ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวหาทางข้ามห้วยอยู่ครับ หาทางข้ามห้วยบ่ได้ เพราะว่าบ่อยากลอยน้ำข้าม ไป เดี๋ยวตามเบิ่งแล้วกันครับ โอ้ นี่ครับนี่ เจอแล้วแหนงหนึ่งนี่ แหนงน้อยเนาะ บ่ค่อยงามเนาะ ถ้าช่วงหน่อไม้ไฟน่ะโอเคอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ไฟยังบ่ไหม้ หน้าหน่อไม้ไฟมันมาพร้อมกับผักหวานเด้เนาะ แม่นบ่ แถวนี้แม่นหมดแล้วครับ แม่นป่าหน่อไม้หมดแถวนี้ ไป หาทางข้ามน้ำก่อนครับผม ตอนนี้เรากำลังหาทางข้าม สิข้ามไปฝั่งนั้นแหละครับ ฝั่งนั้นมันสิเป็นป่าหน่อไม้หลาย มันน่าสิมีแหนงมันให้พอได้หา พอได้เก็บอยู่ แต่กำลังหาวิธีข้ามว่าสิไปข้ามทางไหนครับ ข้ามช่องที่มันแคบที่สุด เพราะว่าบ่อยากเปียกครับ ถ้าลุยน้ำไปก็เปียก ขากลับจั่งสิลุยน้ำกลับ เดี๋ยวเราสิข้ามพุ้นละครับ ลัดเลาะพุ้นละ ไปโผล่พุ้นละครับ ขึ้นไปฝั่งนั้นเลย ไป
เป็นมื้อเป็นคืนไปเด้อ แห้งน้ำทำ ตึกแหก็บาทละ
ครับ สวยครับผม น้ำมันจะไหลมาจากทางเทิง ไหลมาจากข้างบนก็มาพักอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่ที่เป็นถ้ำนี่มันจะเป็นโพรงแล้วน้ำมันก็จะมาขังอยู่นี่หมดปีหมดชาติเนาะ ไป อันนี้ก็หาทางขึ้นครับ เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ มาบ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้าเอาไปก่อนละ แต่แหนงบ่ใหญ่นะครับ เป็นแหนงน้อย พอดี พอดีแกงครับ พอดีแกง เอา นี่แหละครับ แต่ว่าบ่งามกะ เอาให้เบิ่งก่อนว่า มันแหนงแรกแหกหมาน เบิ่ง นี่ครับ หน้านี่ก็เป็นจั่งซี้แหละครับ แหนงบ่ค่อยงาม ผักกาดไฮ่ โอ้ เบิ่งครับ ผักกาดป่า ผักกาดไฮ่ กินได้กันเนาะ
กินได้แหละ จ้ำแจ่ว ลวกจ้ำแจ่ว
ลักษณะของดอกมันคล้ายๆกับดอกไอ้
สาบเสือ ลงล่าง
ดอกมันคล้ายๆกันครับ อันนี้เป็นผักกาด งามเนาะ นึ่งกินจ้ำแจ่วเนาะ นึ่งกินกับน้ำพริก
คนปลา เลาะไปนะ
คือทุกอย่างกินได้หมดครับนี่ ต้นมันก็ โอ้ ก้านมันก็อวบดี นี่ เจอแล้วครับ หนึ่งแหนง โอเคครับ หนึ่งแหนง <laughs> แต่ว่ามันแหนงสั้น สั้นเขา
โอ้ย แข็งเลย
แข็งแล้ววะ โอ้ แหนงนี่งามๆนี่ แต่ว่ายาวแล้ว โอ้ย มันยาวแล้วนี่ นี่ มันพอได้อยู่ตัวนี่ โอ้ ยังอ่อนๆนี่ ลุงลอง แต่เพลี้ยหลายไหม ยังอ่อนๆ แต่เพลี้ยมันหลาย เนี่ย เอาก่อน เอาเลย โอเคอยู่ เจอแล้วครับนี่ เจอสามเลย โอ้ ดีคักครับ แหนงพอดีครับ น้อยโพด อีกอันหนึ่งหักไปแล้วทางใดนี่ แหนงกำลังงามแล้วครับ โอ้ย ถือว่าผ่านครับ ผ่าน สวยงามครับ แหนงนี่งาม โอเคครับ ตื่มแปะ ตื่มแปะ <laughs> โอ้ ได้การ อะไรแวบๆ ของไผน้อบัดนี้ น่าจะเป็นของลุงรองบ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นฮอดหม่องพุ้นละ พอถึงเวลากลับ ถ้าเป็นของเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็บอกว่าของเพิ่นเหี่ย ทำของร่วงโดยไม่รู้ตัวครับ ไป เจอแล้วครับ นี่ แหนงนี่ ส่ำนั้นบ่ เอาบ่
น้อยเกิน
บ่น้อยดอก
เนาะ อันนี้เด้
เอา มันอึดมันอยาก <laughs> ได้ส่ำใดก็เอา เออ ตื่น เออ งามอยู่ฮะ งามอยู่นั่นน่ะ ได้การ
เอาบ้องมันเนาะ
นี่ ตื่มแปะ <laughs> หายากครับ บ่แม่นหน้ามัน หลังจากนี้เราก็สิได้ออก ย้อนขึ้นไปทางเก่าแล้วก็กลับ ตอนกลับนี้อาจสิมีการเสี่ยงตายเกิดขึ้นแหน่จักหน่อย <laughs> เพราะว่าต้องได้ลอยน้ำกลับ ไปครับ
เขาบอกมันอยู่แล้ว มันยามมันก็เดือนทั้งหมด
เนี่ยครับ วันนี้ก็ถึงเวลากลับก็สิได้ลอยน้ำข้ามนี่แหละครับ ถ้าลอยบ่ได้ก็นอนนี่ มื้อนี้โอเคครับ มื้อนี้พอดีแกงครับ แกะแล้วก็โอเคแล้วนี่ น้อยก็สมน้อย ใส่เห็ดกระด้างแน่ แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูนำ เติมกันไป <laughs> ก็ได้แกงกินอิ่มคือกันครับ ข้ามแล้วหนึ่ง <laughs> ไปละ หลังจากเขาลอยข้ามน้ำมาครับนี่ จุดนั้นแหละครับ ที่ลอยข้ามน้ำมาเมื่อกี้ หนึ่งหอบ พอดีลุงลองมาถ่ายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเบิ่งกันครับ เพิ่นสิว่าจั่งใด เพราะว่าเรื่องกุญแจหาย ไปเบิ่งกัน มันสิแม่นอยู่บ่ เนี่ยลุงลอง ฮะ <laughs> เออ ค่อยว่าแล้ว เออ ที่คาดการไว้บ่มีผิด กุญแจหยัง
ฮะ
กุญแจหยัง
อ๋อ กุญแจรถมอเตอร์ไซค์
กุญแจมอไซค์น่ะ
เออ
เหี่ยมือเหิงบ่นี่
ฮะ
เหี่ยมือเหิง มันเหี่ยแต่เหิงไป
หวาย จักแหละ
ในสุดก็กุญแจเหี่ย แม่นตัวนี้บ่
เออ
ฮะ เจ้าต้องเสียเบียร์ได้ แต่แล้วก็แม่นครับ เป็นกุญแจเพิ่นอีหลี